สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านนะคะ เราก็มาเริ่มต้นกันที่ข่าวดีๆของชาวตุลในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมกันก่อนเลยนะคะ เอาละค่ะชาวตุลทั้งหลายคะตั้งแต่วันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมานั้น ดาวพฤหัสบดีที่เล็งลัคนาเกิดของคุณอยู่ ก็กลับมาโคจรเดินหน้าได้แล้วนะคะนั่นก็แปลว่าตั้งแต่ในช่วงนี้ไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนเมษายน ชาวตุลก็จะเป็นลัคนาราศีที่กำลังจะได้รับลาภผล รับความเป็นราชาโชคจากดาวพฤหัสบดีกันอย่างเต็มที่สักทีแล้วนะคะ นั่นก็แปลว่าในช่วง 4 เดือนนะคะ ก่อนที่ดาวพฤหัสจะย้ายราศีนั้น ชาวตุลจะเป็นลัคนาราศีที่จะมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของ connection คุณจะได้พบกับคนที่ใจดีที่จะมาพร้อมกับโอกาสใหม่ๆ หรือตัวคุณนั้นนะคะก็จะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของความรัก คนรัก หุ้นส่วนทางธุรกิจก็เป็นไปได้ค่ะ เอาละชาวตุลคะสำหรับในช่วง 15 วันที่เหลือของเดือนมกราคมนี้ ตัวของคุณเองนะคะก็ถือว่าจะยังสนใจใส่ใจในประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการหารายได้อยู่นะคะ หลายคนก็อาจจะกำลังวางแผนคิดทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายนะคะในปี 2567 ว่าจะใช้อะไรจะหาแค่ไหนจะเก็บยังไง หรือว่าตัวคุณนั้นนะคะก็อาจจะกำลังมีความสนใจในเรื่องของการลงทุนก็เป็นไปได้ ส่วนดาวอังคารนะคะที่โคจรโยกหน้าเป็นอุจจาวิราชกับดวงชะตา ก็แปลว่าชาวตุลนะคะคุณมีเกณฑ์จะได้ลาภผลจากความรักความเสน่หาหลายคนจะได้เงินได้โชคจากแฟน หรือบางท่านนะคะผู้ใหญ่ก็จะเมตตาช่วยเหลืออุปถัมภ์ชาวตุลเป็นอย่างดี แต่ว่าขณะเดียวกันนั้นเนาะดาวพุธก็โคจรเสริฐร่วมกับดาวการเงินของชาวตุลไปจนถึงวันที่ 29 มกราคม เอาล่ะบางทีเนาะชาวตุลคุณจะต้องระวังนะคะเกี่ยวกับกระเป๋าสตางค์มือถือหรือว่ากุญแจรถนะคะที่คุณอาจจะลืมหรือว่าทำหล่นหายได้ดังนั้นก็ต้องมีสติค่ะ ตรวจสอบทุกครั้งก่อนที่จะลุกจากโต๊ะจากที่นั่งกันนะคะ ในวันที่ 15 มกราคม ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีมังกร ส่งผลดีค่ะชาวตุลทำให้คุณนั้นมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดี หรือว่าจะมีโชคดีๆเกี่ยวกับบ้าน รถ ครอบครัวเข้ามานะคะ จากนั้น 20 มกราคม ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาววาสนาของคุณนั้น จะย้ายเข้าสู่ราศีธนู มีมาตรฐานเป็นทั้งปทุมเกณฑ์ และก็ยังได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามหาจักรกันอีกด้วย ก็ย่อมจะส่งผลให้ชาวตุลนะคะ จะเป็นที่รักที่ชอบของผู้คนทั้งหลาย เรียกว่าเสน่ห์จะนำพาโชคก้อนใหญ่เงินก้อนโตให้เข้าหาชาวตุลมากขึ้น และแม่หมอก็มองว่าน่าจะเป็นจังหวะดีเป็นนาทีทองของคุณเช่นกัน เอาล่ะใครที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ จากผู้ใหญ่จากผู้ที่มีอำนาจ ตั้งแต่ 20 มกราคมเป็นต้นไป ถ้าหากคุณนั้นกล้าที่จะเอ่ยปากนะคะ คุณก็จะได้รับการช่วยเหลืออยู่เสมอ และปิดท้ายในวันที่ 29 มกราคมค่ะ ดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีมังกร นั่นก็แปลว่าบรรยากาศภายในบ้านเรือนนะคะ ในช่วงปลายเดือนนั้นนะคะ จะเงียบสงบจะไม่ค่อยคึกคัก หรือบางทีค่ะสมาชิกในบ้านอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางไกล บางคนคุณพ่อคุณแม่จะชวนกันไปปฏิบัติธรรม หรือว่าไปทำบุญก็ได้นะคะ เอาล่ะชาวตุลคะสำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนี้ ถ้าใครที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมีสุขอยู่แล้ว ก็แปลว่าคุณนั้นจะยิ่งมีความสุขมีความแฮปปี้มากกว่าเดิมค่ะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังมีปัญหา แล้วมันหาทางแก้ไม่ได้ การไปขอคำแนะนำไปขอคำปรึกษาจากคนที่เป็นผู้ใหญ่ จากคนที่มีวุฒิภาวะ จะช่วยให้คุณผ่านพ้นปัญหาที่มีได้นะคะ ดวงการงาน แน่นอนค่ะว่าพอดาวพฤหัสโคจรเดินหน้าได้นั้น ก็ย่อมจะนำพาเอาสิ่งดีๆมาสู่ชาวตุลมากขึ้น ผู้ใหญ่เจ้านายที่ห่างหายกันไปนาน อยู่ๆก็จะกลับมาสนใจหรือให้การสนับสนุนคุณอีกครั้ง แต่ใครที่เป็นเจ้านายเป็นหัวหน้านะคะ ลูกน้องของคุณก็จะยังแย่เหมือนเดิม จะยังพึ่งพาไม่ค่อยได้เท่าไหร่เนาะ แต่ว่าสถานการณ์โดยรวมนั้นนะคะ แม่หมอมองว่าบรรยากาศในการทำงานของชาวตุลจะกลับมาคึกคักมากขึ้น คนค้า คนขาย คนทำธุรกิจ ลูกค้าก็เริ่มที่จะกลับมาใช้บริการคุณนะคะ และก็ถือว่าชาวตุลนั้นจะยังมีความก้าวหน้า มีความสำเร็จทางการงานเข้ามาเป็นระยะ ส่วนในเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงงานนะคะ แม่หมอมองว่าช่วงนี้ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าหากคุณนั้นจะไปยื่นใบสมัครรอเอาไว้ก่อน ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ ดวงการเงิน ดาวศุกร์ก็โคจรได้มาตรฐานที่โดดเด่น ส่วนดาวอังคารก็โคจรเป็นอุจจาวิราช เอาละชาวตุลคะในเรื่องของการเงินการหารายได้ของคุณในช่วงนี้ ก็ถือว่าจะไม่ได้ติดขัดลำบากมากนักนะคะ พ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ก็จะค้าขายดีจะมีกำไร ส่วนคนทำงานประจำนะคะ รายได้ของคุณก็อยู่ในเกณฑ์ที่มีความมั่นคงดี แต่ว่าสิ่งที่จะโดดเด่นหนุนดวงชะตาของชาวตุลนั่นก็คือคู่ดาวพระเกตุและดาวพฤหัสบดีที่เล็งลัคนาเกิด ก็ย่อมจะส่งผลดีให้เกิดกับเจ้าชะตานะคะ ในเรื่องของโชคลาภหรือจะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์หลายคนจะมีลาภลอยจะมีโชคแบบฟลุกๆเข้ามาและในช่วงนี้นะคะ ชาวตุลนั้นก็ถือว่าโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของการถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ จะมีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสำหรับใครที่มีคู่มีแฟนนะคะ คุณก็มีเกณฑ์นะคะ จะได้เงินได้ของขวัญจากแฟนนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะได้เงินปันผลจากหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาเป็นกอบเป็นกำเพิ่มเข้ามาอีกด้วยนะคะ ดวงความรักดาวประจำตัวของชาวตุลก็โคจรเป็นปทุมเกณฑ์ทั้งที แปลว่าเจ้าชะตาจะเนื้อหอมจะมีเสน่ห์ จะดึงดูดผู้คนให้เข้าหา หรือตัวคุณนั้นจะได้รับความรักความเมตตาอยู่เนืองๆนะคะ ใครที่ยังโสดอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นจังหวะเวลาที่ดีที่คุณจะได้เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ไปพบเจอกับคนใหม่ๆ และในช่วงนี้นะคะ เนื้อคู่ของชาวตุลนั้นก็มักจะเป็นคนที่ใจดี เป็นคนที่ชอบทำบุญ หรือจะเป็นคนที่มีบุคลิกเป็นผู้ใหญ่นะคะ แต่สำหรับคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้ว แม่หมอต้องบอกเลยช่วงนี้จะต้องระวังให้ดี เพราะว่าด้วยความที่มีเสน่ห์เยอะๆนะคะ ก็จะทำให้มีคนเข้ามาคุยเข้ามาพูดกับคุณเยอะมาก จนทำให้แฟนหรือว่าคนรักของคุณเกิดความเข้าใจผิดหรือจะเกิดความหึงหวงได้นะคะ ดวงสุขภาพหลักๆในช่วงนี้นะคะ ชาวตุลก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆค่ะเช่นอาจจะโดนมีดบาดหรือว่าอาจจะสะดุดจะหกล้มอะไรแบบนี้เนาะ แต่ว่านอกจากนี้เนาะชาวตุลก่อนที่จะออกจากบ้านนะคะ ก็พยายามเช็คค่าฝุ่นค่า PM 2.5 กันด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทำให้คุณนั้นจะป่วยเป็นภูมิแพ้ หรืออาจจะเกิดการระคายเคืองที่เกิดจากฝุ่นจากลมก็ได้ประมาณนี้นะคะ เอาล่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคม ปี 2567 เอาล่ะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมอรบกวนค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอและทีมงานด้วยนะคะ หรือถ้าหากท่านใดที่ใจดีกว่านั้นนะคะ มีกำลังทรัพย์เหลือๆนะคะ จะช่วยสนับสนุนช่องของเรานะคะ ด้วยการกดโดเนทนะคะ กดแตงหรืออาจจะคอมเมนต์ทักทายแม่หมอใต้คลิปนี้ ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะ ก็สุดท้ายนี้แม่หมอก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่อง PKIM 563 Channel นะคะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ